สวัสดีครับ ผมพามาชมของดีอีกแล้วครับ รับชมกันได้เลย ว้าวว้าวว้าว อันนี้ต้นใหญ่มากเลยครับ ให้ทายสิครับว่าต้นอะไรว้าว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  เยี่ยมไปเลยครับทุกคน นี่แหละครับโอ้โหต้นใหญ่มาก พามพามนี่คือลูกมะละกอครับอุ้ยดกมากครับต้นนี้ ต้นมะละกอต้นดกมากครับ ว้าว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 เยี่ยมไปเลยครับ สุดยอดไปเลยครับต้นนี้ครับ นี่ครับ นี่ได้กินแล้วนะครับ เนี่ยส้มตำมะละกอครับเนี่ยทำส้มตำได้โอ้ยน่ากินมาก ครับผม ต้นมะละกอครับอันนี้ใบมะละกอ นี่ลูกมะละกอลูกเล็กครับ อันนี้ อันนี้ยังกินไม่ได้นะครับ ต้องรอให้ใหญ่ก่อน แต่อันนี้ก็รับประทานได้แล้วครับ ครับผม โอเคครับ นี่ครับ พามาชม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ